สวัสดีจ้าพ้อกันกับช่องตาไหวยายน้อยไทยอีสานเหนือเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ยายน้อยสิพามาเบิง อัน แม่เป้งหรือว่านางพญาของยายน้อย
แม่ได้
ที่ยายน้อยเอาไข่
แม่
ของนางพญาที่เป็นไข่ใหญ่หรือว่าไข่ไข่เป้งเนาะจ้ะมา มาเข่าลังมาเข่าอันลังเทียมหรือว่ากระปุกของเฮาไว้ ตั้งแต่โดนเติบแล้วเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ออก ออก เป็น ลูกของนางพญาเบิดแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เป็นแบบนี้จ้ะ มีปีกเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดติล่ะ มีปีก
แบบร้ายเลยอะแม่
ตัวใหญ่ มีแต่นางพญาเนาะจ้ะมีแต่ลูกของนางพญา อยู่ในกระปุก นี่เนาะจ้ะ บางคนถามยายน้อยว่าแยกแบบใด ที่ยายน้อยเคยบอกว่า ให้แยกคอกแยกรังที่เฮาหานางพญาบ่ได้แม่นบ่จ้า มื้อนี้ยายน้อยพามาเบิง เพิ่นถามว่าแยกจังใดแยกแบบใดยายน้อยก็ พามาเบิงก็คือเฮาแยก แยกอยู่ให้อยู่แต่เพิ่น รังเดียวคอกเดียวเนาะจ้ะที่เฮาเอาไข่ ไข่ของนางพญามาไข่ใหญ่หรือว่าไข่ไข่เป่งนะจ้ะเฮาก็แยก แยกไว้คอกเดียวเลยบ่ต้องเอาผสมคอกที่มีแม่งานเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาเอาไปไว้ คอกที่มีแม่งานแม่งานเพิ่น ยามเพิ่นหากินเพิ่นก็เพ่นพ่านไปเบิด ถ้าเพิ่นพอก็คือแล้วในคืนเดียวเนาะจ้ะ จบเพราะว่ายายน้อยเคยเฮ็ดดูแล้วก็เลย มาคิดว่าเฮาต้องแยก แยกคอก แยกคอกไปเลยเนาะจ้ะให้ให้ให้อัน ไข่ใหญ่หรือว่าไข่นางพญานี่ อยู่อยู่รังเดียวคอกเดียวของเพิ่นไปเลยเนาะเฮาบ่สิบ่เอาไปปนคอกอื่น สิบ่ให้มีมดงานอยู่คอกนี้เนาะจ้ะเพิ่นจังสิยังนี่จังสิออกมา เป็นตัวแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็ได้หลายมือเติบแล้วเนาะได้สองอาทิตย์ ว่าละมั้ง ตั้งแต่ยายน้อยเอามาเนาะยายตั้งแต่ไข่ ไข่ใหญ่ ไข่เป่ง จนเป็นเงาะ นี่ยายน้อยก็ ปล่อยเพิ่นไว้ในนี่ ให้น้ำ ให้น้ำแล้วก็ให้อาหารเป็น ผลไม้เป็น ขนมขนมไข่ประมาณแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นสิกินเนาะ อันอันนี้แม่แม่เป่งแม่ ลูกสาวของอัน ราชินีของเฮานี่ก็ อยู่ใน กล่องในขวดโหลของยายน้อยแบบนี้นะ อันที่ปัญหาของเฮาที่ว่า มดแดงของยายน้อยนะปีนี้ล่ะ บ่ไข่เลยเด้อพี่น้องบ่ไข่ใหญ่ ไข่แต่แม่งาน ไข่บ่ใดก็เป็นแต่แม่งาน เพราะว่าบ่มี บ่มีราชินีมาไข่เนาะจ้ะ อันนั้นเพิ่นก็อยู่อยู่ในอัน ดุกๆเพิ่นก็บ่ขึ้นมากับนี้เนาะ เนี่ยบ่สามารถที่สิไข่ได้เลย ผลสรุปแล้วก็คือถ้าบ่มีนางพญา ก็คือบ่ไข่ใหญ่อีหลีอะพี่น้อง ไข่ใหญ่บ่ได้อีหลีเนาะ ก็แปลกคือกัน แต่ห้างเล็กๆน้อยๆอยู่ อยู่น้ำบ้าน นี่เฮา เฮาอัน เจาะเบิ่งนี่ก็ยังมีไข่ใหญ่อยู่เด้พี่น้องคันว่า เป็นไข่ของ นางพญาอย่างเดียวก็ได้เนาะ อันนี้เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เลี้ยงไว้ถ้าเฮาอั่น เพิ่นอยู่น้ำเฮาได้อีหลี ถ้าเป็นนางพญาได้ก็คือ เพิ่งต้องปีก ปีกลนปีกขูเนาะ ที่ยายน้อยเคยเห็นตัวหนึ่งที่อันเอาไข่ ที่เพิ่นออกมามามาไข่น้ำยายน้อยนะ เอาไปใส่เพิ่นก็ออกอยู่ เพิ่นก็ใหญ่อยู่แต่แต่บ่เหลือหลายพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่า เฮาแอบเอาเพิ่นไปใส่เนาะไปใส่น้ำคอกอื่นแอบเอาไข่เพิ่นไปใส่ เนี่ย ซ้ำนี่เพิ่นก็คือสิ ผสมพันธุ์ได้หรือว่าวางไข่ให้เฮาได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรอจนกว่าเพิ่นสิ มีอายุ ที่พร้อมผสมพันธุ์หรือว่าวางไข่ให้เฮา ได้ หรือจะ เรียกว่า กลายเป็น ราชินีหรือว่านางพญาได้เนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นแค่ ลูกของนางพญา ที่มีอายุหน่อย แต่เพิ่นก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่ได้พี่น้องเบิ่ง ตรงๆแบบนี้ได้เนาะจ้ะ นี่ ที่ยายน้อยเลี้ยงไว้นี่ก็ รู้สึกว่าเพิ่นก็แข็งแรงดีอยู่ ยายน้อยก็สิเลี้ยงไว้แบบนี้เบิ่ง เฮาก็สิให้น้ำ ส่วนอาหารก็สิเป็น เป็นของออกหวานๆเนี่ยขนมหวานหรือว่า มา ผลไม้สุกแปลงสิบ่มะละกอสิเหรอยายน้อยก็เอาให้กินเนาะแตงโม ประมาณนั้นสิเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเลี้ยงได้ถ้าเพิ่นอยู่น้ำเฮาได้เนี่ยก็ ถือว่าดีอยู่เด้ แต่เว้าถึงแม่งานเพิ่นน่ะมันหาง่ายอยู่พี่น้องเฮาเฮาเอามาเลี้ยงน่ะเพิ่นก็มาไข่ มาไข่แล้วก็ มาออก ออกเป็นไข่เป็นนางเป็นตัวแม่งานอยู่น้ำเฮา ส่วนใหญ่ที่ถ้าเพิ่นเอาเฮาเอาไข่มาจากป่าแล้วมา มาเป็นแม่งาน หรือมีชีวิตอยู่กับเฮาอยู่น้ำคอกของเฮาเนี่ยเพิ่นสิบ่ค่อยหนีเด้อ เพราะว่าการที่ยายน้อยมาสังเกตเบิ่งคันเฮาให้อาหารเพิ่นก็สิคาบเข้าไปในในรังของเพิ่น และแบบเฮาเฮ็ดไว้หลายๆรังหลายๆกระปุกน่ะเพิ่นก็สิจำได้เด้เพิ่นก็สิจำของเพิ่นได้เด้ว่าคอกเพิ่นเนาะ คอกใดเพิ่นก็สิขนเข้าไปให้สมาชิกใน ในรังเพิ่นกินเนาะจ้ะ นี่ยายน้อยก็มา เอามาฝาก ทุกคนที่เลี้ยงมดแดงเนาะจ้ะว่า ว่าช่วงเนี้ย สิมีแม่เป้งหลายนะจ๊ะ มีแม่เป้งหรือว่าลูกของนางพญานี่หลาย ก็คงสิเป็นลูกสาว หลายกว่าแม่นบ่ ที่เพิ่นผสมพันธุ์เฮาก็บ่รู้คือกันเนาะเฮาก็ เอามา คันมีก็เอามาเก็บไว้เนาะจ้ะถ้าบ่ถ้าไปพ้อไข่ใหญ่หรือว่าแม่นางของเพิ่นแล้วเฮาก็เอามาไว้ เอาเฉพาะคอกเนาะจ้ะ เฉพาะรัง สมมุติว่าเฮาไปพ้อรังใดที่มีไข่ของนางพญา เฮาก็นำรังนั่นมาไว้เฉพาะบ่ต้องเอาไปผสมกันเนาะ ที่เพิ่นมีแม่งานคอยเอาน้ำเอาหยังมาให้นำเนาะจ้ะ เฮาก็สิเอาไว้ เอาไว้แบบ แบบรังเดียวคอกเดียวไปเลยเนาะ มันจังสิอั่นอยู่ได้ จังเพิ่นจังสิบ่มีอั่น แม่งานมากินจ้ะ นี่ยายน้อยเฮ็ด หลายวิธีแล้ว วิธีแยกคอก แยกคอกไว้ ไว้แบบ ไว้รังเดียวน่ะ สิปลอดภัยกว่าเนาะ จังสิได้ออกมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาไปเอาไปใส่ ผสมคอกอื่นถึงสิแยกกระปุกเอาไว้กระปุกเดียว แต่ถ้าแม่งานเพิ่นออกหากิน เพิ่นก็เข้ามาพ้อคือเก่า ยายน้อยก็เลยแยกไว้ เฉพาะ ไข่ของ อัน ราชินี บ่ให้เอาผสมคอกอื่นเนาะจ้ะยายน้อยบ่ผสมคอกอื่นเนาะจ้ะ จ้ะ ก็ฝาก ไลค์กดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ยายหน่อยน้ำเด้อจ้าสวัสดีจ้า